สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ฝนตกทั้งคืนนะคะ FC นะคะ โอ้ย ลุงเสือสิไปยามหลี่แล้วบ่ อยากไปด้วยจังเลย แต่ก็ติดนึ่งข้าวอยู่นะคะ ค่ะ กล้องอยู่ใสเนาะ สิไปแล้ว หืม
ประมาณคนจมแต่เช้า
เอา <laughs> ผู้ใดจม โอ้ เสียบต้มน้ำกาแฟก่อน โอ้ โอ้ ฝนตกเบิดคืนอะลี จากน้ำแล้ว ไปแต่เช้ามืดเลยนะคะ ไปเบิ่งปลาหลี่นะคะ เพราะว่าฝนตกทั้งคืนจริงๆ นะคะ แต่ไม่รู้ว่าน้ำจะไหลหรือเปล่านะคะ แต่ก็ตกนะคะ FC ตกแรงกว่านะคะ ตกแรงกว่าช่วงนี้เลยนะคะ ตกทั้งคืนนะคะ ตื่นมาทีไรก็ได้ยินแต่เสียงฝนนะคะ อ้าว ไฟประสาติดอยู่บ่ ดังไฟนึ่งข้าวบ่ติดบ่ ตื่นเช้ามาก็เริ่มซานะคะ FC กลางคืนตกหนักนะคะ ตกจนสว่างเลยนะ ตกแบบไม่หยุดเลยเนาะ เสียงฝนนี่ตลอดเลยนะคะ ให้อาหารปลาก่อนเนาะ ป้าสาจะให้ช่วงเช้าเวลาเดียวนะคะ อาหารปลาหางนกยูงนะคะ เดี๋ยวรอดูลุงเสือไปหยามปลาหลี่เนาะ จะได้หรือเปล่านะคะ อากาศก็หนาวๆ นะคะ ตอนเช้าๆ อากาศสดชื่นนะคะ เย็นสบายนะ FC แต่วันนี้นะ รู้สึกว่าจะเย็นกว่าทุกวันนะคะ เป็นหนาวๆ นะคะ ก็ตกแบบสบายๆ นะ FC เนาะ ไม่มีลมนะคะ นะ มีแต่ฝนอย่างเดียวนะคะ พอดูแล้วนะคะ ถ้ามีลมนะคะ ระเบียงหน้าบ้านป้าสาจะเปียกหมดเลยนะคะ นะ แต่อันนี้ไม่เปียกนะคะ มันก็จะตกนะแบบธรรมดาเลยเนาะ มีแต่ฝนอย่างเดียวนะคะ อากาศก็หนาวๆ นะคะ เดี๋ยวป้าสาต้องได้หาเสื้อแขนยาวใส่ เป็นคนมักหนาวนะ FC เนาะ อ้าว ต้นหมากพริกไปอีกแหละ มาล่มดีแท้ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้ป้าสาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ